ของฟรีเล่นดี EP สาม ครับ วันนี้เราอยู่กับตำนานฟรีลูกรักของผมเองในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ อย่างตัวเดวิดเบคแคมนั่นเองนะฮะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยใช้งานจนอยู่แล้ว แต่ผมก็เห็นหลายคนไม่ใช้นะ ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่านี่คือโคตรดีเลยครับ ผมขาดเขาไม่ได้จริงๆนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อายุ สามสิบหก ปี ถนัดเท้าขวานะครับ ส่วนเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้นะ ใช้ได้ปกติ ฟอร์การเล่นเอาไปเต็มที่ รักไม่รักขนาดไหนครับ ขาดไม่ได้จริงๆ เล่นไปแล้วให้กับผม สี่ร้อยสี่สิบสี่ แมตช์ยิงไป สิบเก้า ทำไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม แอสซิสต์นั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเล่นนะครับได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งค่าพลังเท่ากันก็จริงนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบหยิบเอาไปเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ไม่ก็ ซี เอ็ม เอฟ มากกว่านะครับ ผมมีการปรับอัพค่าพลังเนี่ยเน้นไปที่ตัวริมเส้นมากขึ้น เคยหยิบไปเล่นริมเส้นเนี่ยความเร็วอาจจะไม่จัดจ้าน แต่เรื่องของการจ่ายบอลของเขาก็มีประโยชน์แล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะฮะ มีเกมรุกครองบอลเลี้ยงบอลดีนะครับ จ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวเนี่ยของผมผมให้ เก้าสิบเก้า เลยนะ ตามที่อัพมาตรงนี้มีลูกตั้งเตะลูกโค้งที่ดีมากๆนะครับ ความเร็วเนี่ยผมเพิ่มขึ้นมาได้แค่ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ แปดสิบ ทั้งสองอันนั่นเอง แล้วก็เตะแรงเนี่ยได้ เก้าสิบห้า นะครับ มีความพิ้วความอึดก็อยู่ที่ เก้าสิบแปด เห็นอายุนะครับผมเยอะแบบนี้ สามสิบหก เนี่ยเล่นได้ตลอด เก้าสิบ นาทีสบายนะครับ booster เนี่ยผมเพิ่มในเรื่องของ agility นะ เสริม สอง ค่าพลังความเร็วความพลิ้วการทรงตัว แล้วก็ความอึดนั่นเองนะครับ สกิลเนี่ยจริงๆเขาก็มีครบอยู่แล้วทั้งยิงประตูจ่ายบอลต่างๆนะฮะและแน่นอนว่าผมไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับเขาไปครับ ซึ่งเอาจริงแล้วถ้าถามว่าควรเพิ่มอะไรนะฮะ ผมคิดว่าควรเพิ่มแบบพวกสกิลจ่ายจังหวะแรกนะครับ ให้กับเขาไปเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะ รวมไปถึงพวกออกบอลด้วยเท้าด้านนอกเผื่อว่าเนี่ยเราจะหยิบเอาไปเล่นเป็นตัวริมเส้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มยิงไกลเข้าไปน่าจะตอบโจทย์มากๆสำหรับเดวิดเบคแคมนั่นเองส่วนการอัพค่าพลังที่ผมใช้นะครับ เผื่อใครอยากตามนะก็คือ แปด แปด สิบ สิบสอง ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้สึกว่า ให้มาแล้วคุ้มมากๆจริงๆ ตั้งแต่ภาคที่แล้วครับ ไหนใครใช้อยู่เหมือนกันบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้แบ่งปันกันได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาแนะนำอีกสำหรับนักเตะฟรีเล่นดี เจอกันใหม่ อี พี สี่